ผักอะไรเนี่ยสวยจังเพิ่งเคยเห็นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปซื้อไปซื้อผลไม้กันค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ ยี่สิบสี่ องศาค่ะที่เยอรมัน
ซื้อเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ตั้งใจมาซื้อผลไม้ หวานนึกอยากกินผลไม้แต่ว่าได้มาเต็มรถเข็นเลยค่ะทุกคน
โคลาบี้เอ่อโคลาบี้ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนผลไม้ที่ไปซื้อมาวันนี้ค่ะ ที่หวานอยากกินค่ะ วันนี้ก็ได้ จีวีค่ะ ก็อะโวคาโดแล้วก็เมลอนสองลูก กล้วย แอปเปิ้ล แล้วก็มี นี่ค่ะบลูเบอร์รี่จัมโบ้ค่ะบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่สามแพ็ค แล้วก็มีโทงเทงฝรั่งหนึ่งแพ็คค่ะ แล้วก็แบล็คเบอร์รี่หนึ่งแพ็คค่ะ แล้วก็ได้สตรอเบอรี่มาหนึ่งแพ็ค แล้วก็เออหัวนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน หัวโคลาบี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะที่ไปซื้อมา นี่นะคะเป็นผลไม้ที่ไปซื้อมาวันนี้ค่ะ แต่ว่าของอื่นๆก็ได้มาหลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าให้ดูผลไม้ที่อยากกินวันนี้จ้า กินผลไม้กันจ้า วันนี้มีสตรอเบอรี่ อ่าแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็บลูเบอร์รี่ลูกใหญ่จ้าบลูเบอร์รี่จัมโบ้ค่ะ อืม อืม หวานจ้ะ ใหญ่และหวาน อร่อยดีค่ะ นึกอยากกินผลไม้จ้ะวันนี้ก็เลย ไปซื้อผลไม้ค่ะ แต่ว่าได้มาเต็มรถเข็นเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร อืม อร่อยมากค่ะบลูเบอร์รี่ หวาน
สุดยอดเลยบลูเบอร์รี่ อันนี้เบล็คเบอร์รี่จ้า อืม เปรี้ยว ไม่มีความหวานเลยรอบนี้ เปรี้ยวอย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนี้ที่เยอรมันสองทุ่มแล้วค่ะทุกคน แต่ว่า ข้างนอกนี่ยังไม่มืดเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยสี่ทุ่มก็ยังไม่มืดเลยค่ะ <laughs> เวลาเปลี่ยนค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ค่ะ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก มีแต่แบล็คเบอร์รี่รอบนี้เปรี้ยวไม่ไม่อมหวานให้เลยค่ะ อืม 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 มีลูกเล็กผสมมาด้วย อืม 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 หวานจังเลยลูกนี้ อืม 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 ชอบกินผลไม้ค่ะทุกคน หวานกินได้ทีละเป็นโลหรือว่าเกินค่ะ ตอนอยู่ไทยเคยนั่งกินมังคุด ทั้งวันนะคะ ซื้อมาห้ากิโลหมดเลยค่ะ ไม่ ไม่แปลกเลยที่อ้วน <laughs> อร่อยดีสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ก็อร่อยมากค่ะ อืม อืม อร่อยสุดๆ ลูกใหญ่มากเลยนะคะทุกคน แบบ แบบจัมโบ้ค่ะ อืม หวานกรอบ อืม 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 แบล็คเบอร์รี่ทำไมเปรี้ยวหนอ อีกลูกนึง ลูกสุดท้ายค่ะ อืม อืม อร่อยมาก บลูเบอร์รี่ ค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อของซื้อผลไม้แล้วก็ กินผลไม้ค่ะ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมหวานนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เอาไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ